ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อทอง วัดเขากบ หรือวัดวรนาถบรรพต ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดนครสวรรค์ เหรียญหลวงพ่อทองวัดเขากบ ถือเป็นสุดยอดเหรียญหายากของจังหวัดนครสวรรค์ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มกลมรูปไข่ ข้างกระบอก ขอบโดยรอบทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ยกเป็นเส้นลวดนูนสองชั้น ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อทองครึ่งองค์ หันหน้าตรง ห่มจีวรผ้าสังฆติ และรัดประคตอกที่เรียกว่าห่มเต็ม ด้านล่างเหรียญมีอักษรไทยจารึกว่าหลวงพ่อวัดกบ ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นรูปเจดีย์องค์ใหญ่แห่งวัดเขากบ กลางองค์เจดีย์เป็นยันตัวเถาะขัดสมาธิ ยอดเป็นอุณาโลม หลวงพ่อทอง วัดวรนาถบรรพต หรือวัดเขากบ จังหวัดนครสวรรค์ อีกหนึ่งในสิบสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ พระเถระผู้เฒ่า ที่เป็นที่เคารพศรัทธายิ่งของชาวเมืองนครสวรรค์และใกล้เคียง ประวัติความเป็นมาของท่านนั้นไม่ค่อยมีผู้ใดทราบนัก เท่าที่ฟังจากคำบอกเล่าของพระเกจิและลูกศิษย์ใกล้ชิด พอจะได้ความว่า ท่านเป็นชาวทุ่งยั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ รุ่นราวคราวเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อเฮงวัดเขาดินใต้ และหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อทองได้รับถวายที่ดินจากตากบและยายเขียด ต่อมาชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างกุฏิเล็กๆ ก่อนสร้างอุโบสถและศาลาขึ้น เพื่อชาวบ้านได้ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา ต่อมาเมื่อตากบและยายเขียดถึงแก่กรรม หลวงพ่อจึงกำหนดที่ดินทั้งหมดเป็นที่ดินของวัด และตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดเขากบ ตามชื่อของเจ้าของที่ดิน หลังจากฌาปนกิจสองตายายแล้ว ท่านได้ให้ช่างปั้นรูปหล่อจำลองตากบและยายเขียดไว้ที่หน้าอุโบสถเพื่อเป็นที่ระลึกปรากฏอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ หลวงพ่อทองท่านจำพรรษาและพัฒนาวัดเขากบจังหวัดนครสวรรค์ เป็นที่เคารพนับถือของชาวปากน้ำโพและจังหวัดใกล้เคียง ได้แวะเวียนมากราบนมัสการขอพร ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลวงพ่อทองท่านได้เป็นพระเกจิอีกองค์หนึ่งที่ได้เข้าร่วมในงานพิธีหล่อพระพุทธรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้า และในเวลาต่อมาทางคณะสงฆ์ได้ส่งพระสมุทองใบมาช่วยในงานบูรณะวัด หลวงพ่อทองมรณภาพด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สิริอายุรวมได้ แปดสิบ ปีเศษ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่